เฮาถ่ายคลิปกันเมื่อละเฮาป้าสิลงมาเกี่ยวข้าว สบายดีพี่น้อง
แม่จะผู้บ่าวเก่าก่อนขึ้น เสื้อผ้าน่ะ เสื้อผ้าน่ะทุกคน เด
ผู้บ่าว้เก่า <laughs> เว้ย
เก่า อะไรเนี่ยแล้ว
ไปเจอผู้บ่าวเก่าติ
เออ
ลาปิดไว้ละ
นึกว่าจะเขาบอกข่อยรู้โตอ่ะ แค่ผู้บ่าวเก่าเขา
เอาสบายดีก่อนลูก
นั่นเมียแล้ว ลูกเขาบอกเขาอยู่คืน
เป็นยังไง
ใช้ชีวิตโตนะ
ขอบใจเด้อ
มีโก้จะหลบจาก
ขอบใจจ้า
โดยมีโจ้
เกี่ยวเขานาน ไง
เขาบอกว่าเขาเติม
จุกสามให้หนึ่งดอกพี่ยังไงสามให้สี่ให้
สามให้แล้วถ้าสี่
เสียเขาของเกิดเป็นจึงเป็นดอนอยู่ บ้านนี้ก็ให้อันนั้นก็เป็นดอนอยู่ บ่เต็มให้จักให้ เต็มให้แต่ให้นี่
ว่านี่เร่งจะคล้องว่านี่โอ๊ย
จะอยากตาย <laughs> มันตอดไว้จอย
ใหญ่บ่
ใหญ่นะเยอะ
โอ้ยแตนขี่มา
บ่แล้ว
เออเอาไว้ให้แล้วให้แม่โลนให้พ่อ
เพื่อนโอ้ยทางบ่ตา
ปะ
สบายดีพี่น้อง เออปลาไปหันแล้วปลาไปหันแล้ว
จอยแลนปบตาย
มา
ไปเด้อ
บ่ได้ตอดบ่
บ่
ไม่ได้ตอดเฮ้ย
ก็ไปว่าตื่น
เลย
จะได้ประชาชนแค่ตัวนี้ มาไว้แล้ว
ปบเลยอีจอยปบแล้ว
เจอแบบนี้ต้องวิ่งหนีเลยบอก
กระเทยยานแตน
น้อยเกิน
มันเกิดน้ำลัง
เลย
<laughs> บ่ว่าแต่ว่าเช้าจอยเลยพอดากระวิ่งคือกัน
แต่ห่วงมันทางมันออก
ห้างที่จริง
พวกเมาก็มาค้ามือพอดามาหาคนหมัดเข่าแล้วนี่วะ <laughs> อ๋อ
แล้วขอเกียร์เขาแล้วก่อนต่อย
ให้กินน้ำไหม ให้กินน้ำไหม
อ่ะ มื่นก็ไม่มันขาวมันปังนะเฮ้ย
เฮ้ยเพื่อนเกียร์เขาแล้วพูดแล้วเนาะ
เออมื้ออื่น มื้ออื่นก็ไปมัด
ไปได้
เออบุญยาบุญยา
บ่ยากบ่
ฮุบไปตากนอกแล้วเฮ้ยนี่มาตากนี่เนาะ มันแห้ง เนี่ยมันลอยเพื่อนหยานเด้ ตัวผู้ตอดตาตัวเมียตอดงอน
<laughs>
<laughs>
ได้
จักก็เอาหมอมใส่ติเฮ้ย
เสีย โอ้จนหิวนอน ตั้งแต่ข้างกกมา
ลาโท แต่ข้างกุ๊กกูจะมานะ
เออคำเชิญ น้องเทน
คนไปนะ
คนบ่ช่วยคนก็ เหมือนกัน แต่คนทำไปเมื่อคืนนี่
โอ้คือ
เวทดำน้อย
บักดำก็ไป
ไป
ไป จะ จำไปแล้วมันได้เงินได้
เจ้า
พอแก้เสือจะมาดูพอให้มันนั่งกินนี่ ถ่ายคลิปแรกก็สิเมื่อดอก
เสียดายอยู่แล้วเนาะแม่เนาะ มันบ่ได้ไปนะมันก็เสียดาย
อ่ะไปปูให้มันนั่งค่ะ
มันได้เลยยิงไปให้ดิ
พาฉันปากจะเสียกินลงมา
จะมาแล้วมาว่าแก้ไป
บ่มีเต้นบ่ครับกลางนี่พี่มานั่งเชื่อพ่อพี่นะ
เอามันลงหน่อยดิไปนั่งพุลุมันจังบ่คาย
เข้าให้ผัวออกแล้ว
นี่คอยนี่ติละ
เอออะไรแล้ว
นั่งนี่นั่งนี่
กลับไปนั่งใน นี่สิเอามาแก้ลงติ
ทำไมแพ้ได้
เบิ่งเบิ่ง
โทรหาไผวะ
นั่งลงนี่นั่งลงนี่ อ้าว อ้าวกินเลย
เออ
เช้านี่ติคือฝนสิตกอะไรฮะ
เออคอยลุกมาหนึ่งเขาบ่ได้มี
มันหลดคึมมันฝนยี่ๆอยู่ได้เช้านี่นะ
บ่ได้มีอัน
โดยฝนน้อยนะแม่
ดอกมีดาว
เช็ดกันหน่อยวะ เช็ดแท้ๆก็ได้นะเกี่ยวเขาบ่ทง
เออ
ตกมานี่ก็ตายตัวแล้วบ่ เดี๋ยวโลดนะ ดีสวยมากผัดเด็กกระแดดนั่นนี่ก็ใช่เนี่ยไม่ใช่
เขาไปเกี่ยวเขาบ่เขาบ่ดำเลย
อันนั่งแค่ไปเกี่ยวเขาอีดิ้ง มันมีผู้เอาพวกเนี่ยเสียบ้าน
แก่เขาเลย
ไปมาตามเลย
บ่แล้วแม่นั่นเอาลานอยู่นี่จ้ะ
บ่มี
บ่เฮ็ด
ไปนำกันบ่
ไปทำกันได้
เราลงเทียงที่ของนางบิง
ก็พอคนตะกี้บ่สิให้จุเพิ่นไป
ที่รับว่าละคือว่าอย่างปะนะ
ครับ
ไปลงสายบุรี นาตะกม
บ่เราไปเกี่ยวไปได้ที่ไหน หน้าด้านไปบ่ เขาสักเห็นผลนะมีมาว่าทำงาน ก็
ไก่อยู่บ่กินคือเป็นย่อยอยู่บ่
โอ้ยไก่
เบิ่งอยู่
ป้าผมว่าจะลาเราหอยหายใจ
อันนั้นนะโอ้ยหลาย
ที่หอยใหญ่ๆป้าเก็บเงิน
มาตังนะ
เออ
ไอ้เชอรี่ไหม
ว่าจะแค่มันได้ในคนหนึ่งใช่ไหม เอาเราหายใจเอา
เห็นบ่เข็มเก็บเห็นเป็นกระสอบเห็นกระนัก
แค่
อืม
น้ำบ่ขาดน้ำบ่
แค่หอย
นั่นแหละที่กับละ ที่กุลาป้าแห่งถึกได้
มื้อนี้จอไปหน้าคนในบ้านไม่มีมือมีที่เอาไปหมดเลย
ไปไส
จอไปน้อยนึงมือที่เอาไปหมดเลย
เอาละแล้วเลยดิ
ไอ้
ยังบ่ได้ได้ต้องหายก็เพื่อนยังบ่มามันมา
บ่แม่นมัดมานี่บ่
บ่ยัง
ย่างบ่ อืม
โอ้ ลักแรกเนาะ
แซ่บบ่
เนาะไม่เกี่ยวกับเจ้าอยู่ เจ้าก็เกี่ยวเอาบ่
ตัดไปโลดเป็นไง
เจ้า
เจ้าว่ามัน
เออตัดอะไร
มันได้อยู่ติมันพอดี
กินอะไรแบบนี้
กระปั้นถึงกันกับข้าวเหนียวแล้วนะมันใหญ่มันสิเป็นหยังเนาะ
มันได้จะไปชุกมันเป็นอย่างนี้
โอ้ยไผว่า มันป่นน้ำละหน่อยมันป่นกับข้าวเหนียวมันสิเป็นหยัง
อาจารย์
มันบ่ให้มันได้
หลายคนที่ได้ครับหนึ่งของเจ้าเดี๋ยวยังคิดกินแล้วผมคิดนะแล้วหนึ่งหัว
จอน
โอ้ยอย่าไปว่า ได้เงินหนึ่งข้าวเจ้า3 ชั่วโมงว่าแต่ว่ามาข้าวเหนียวให้ลูกมา เอาข้าวเจ้ามาหนึ่ง3 ชั่วโมง
บ่ได้หวดน้ำบ่ หนึ่งข้าวเจ้าน่ะหวดน้ำได้
หัวแล้วมาเมื่อว่าคือข้าวเหนียวนี่แหละ
บ่แล้วผัดเวลาหนึ่งนั่นมันเป็นอ้ายกับหนึ่งเอาหวดเอาน้ำหวดลงเลย
บ่ได้หัว
อืม
เมื่อคืนเราไปกับเจ้าแล้วห้องให้ลูกสาวให้มาเถอะได้มีที่ใส่ลูกสาว
บ่ฮู้ว่าเพิ่นข้าวเจ้า
สาวมาให้
อืม ไปนั่งกินไปนั่งกิน อย่านั่งนะนี่ มันจีคันคายไปนั่งเสือเพาะผู้ ไปนั่งเสือเพาะ
เดินกันนะ
อืมอืมอืม
อะไร
น่ะมันเบิ่งคลิปเลยนะ
ท่องเที่ยวแถวนี้เนี่ยอยากกินหมี่กับปูตำบักทั่วโลก
ตีนะบ่เฮ้ย
ปีนี้กระปูอึดอะไรงามนี่
บ่
ก็บ่เห็นหงหูหง
เออหน้าหลาย
อีหล่อแล้วสิเพิ่นห้องกันสาวจอยใส่หล่อ
บ่ได้ธรรมดาบ่ได้ลุกเด้ จ่ายมันบ่ได้บ่ได้ลุกเด้ เสียเสียไป
ใครเขาเบาดาวนะ
ขึ้นนี่มันบ่แม่
บ่เสียบ่หลาย เสียบ่หลายเสียเราอีกหนึ่ง บ่คือที่นะ
นี่ลงพอลูก
อยู่นะ
ฮะ เมียในแล้วลูกโหลดคลิปให้พ่อ จะเสียไปเห็นยัง
โดย
เฮ็ดยัง เฮ็ดยัง ใช่พอดา พอดาอยู่ไส ใช่แม่นบ่ แม่นบ่เอิ้นทำไม พอดา พอดา พอดาเกี่ยวข้าว ใช่เอื้อยดิ แม่นบ่
โอ้ย
ใช่สาวจอย สาวจอยอยู่ไส แม่ใหญ่เด้ แม่ใหญ่ซ้อนอยู่ไสแม่ใหญ่ซ้อน
ทำไมสอนได้
เออลุงเท่นอยู่ไส ใช่
ใช่
อ่ะบ่เห็น พูดลุงเทน นี่บังมันใหญ่ แม่ใหญ่บัง นี่อย่าบัง เอิ้นดู เอื้อยน้ำ
มาจะให้นี่เกี่ยว
เอื้อยมิน พอนะ พอชิน ชิน เอื้อย เช้าจอย อย่าติ้งเลยกว่า
ถ้าแม่นสิมัดก็มัดแต่อันตัวระเบ้าเกี่ยวซอยช่องให้นั่นแหละ เออโอ้ยกระเทินว่ะ
มัน3 มื้อเลยเนาะ
อ่ะ
มันบ่หลายซองให้เนาะ
สองให้
ก็ได้รถหนึ่งพุ่นแล้วเนาะ
เอ้ย
รถหนึ่งรถป่า
โอ้ยป้ายพูดแล้ว
รถไฟพุ่นแล้ว
ให้ยาว
โถนอีจอยทาคนมาอื่น
เดี๋ยวเบิ่งมาซอยอันเขาจอยเขานำมาอื่นให้เรามาซอยวะ
เอาคนก็เลาะไปแล้วเนาะ
โดย ขน้อยบ่ขอไปขน้อยบ่ย่านแม่ขน้อยย่านแต่ฝน
นั่นแหละจ้ะ ขอบ
หึ
คือกันเนาะ
ขอบบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
หึ
ย่านแต่ฝน
เลย
เช้านี่ดิยังว่าปกแป๊กปกแป๊กมาแต่เช้าฝนน้อยนี่อยู่
เลย
เออแต่
ปั่นเลยบ่า ฮะ ปั่นเลยบ่ ปั่นนั่นแหละคันอาบพูดแล้ว
เอออย่างเงี้ยเออ อยู่บนทางรถแต่ละปีนะซอกซ้ำมือ
ไปนับกระสอบเขาบัตรทาน ได้อะไร
พนันกันอยู่บ่เดี๋ยวนี้พนันกินเบียร์อยู่บ่
มาเบียร์แล้ว
จัก
85ถ้าใน80สอบกับ
เด็ก
ล่างครึ่ง
อืม
ล่างไปเลยสองล่างไปเลย เลย อร่อยสอบสองล่าง
ของคอยนะคันได้ร้อยสอบนะ สามลัง
เชื่อเขาไม่ใช่ไปหอด
แต่มันก็บ่ฮอดอยู่แล้ว
โอ้ยฮอดเพราะว่านั่นนักนั่นน่ะ บ่นะไปกินล่างครึ่งนะมันปี เสียเพื่อน เขาเคยหลาครับมันนาเครื่องข่อยเนาะหน้าบอกลาย
บ่คำมันนานะว่าเอานี่เจ็ดฮอดอยู่เลาะเนาะ
โอ้ยมันสิยังหรอเปล่า
ได้คันดำที่
นาทำน้องข่อยนะมันเลือแล้วลอยนะหน้าบอกลาย
บ้าไว้ท่านบ่
โอ้ยบ้าไว้ฟัง
มันนานเนาะ
โอ้ยแต่น้องข่อยขาน้อยน้อยๆนะครับแม่ต้ายังว่าสิได้ฮอดร้อยโอ้ยบ่ได้เด้อว่า
แต่ละปีเด้
แล้วนี่ได้แต่60ปลาย
ฮ่าอีเอื้อยโอ้ยมึงสิได้กินอยู่ติ
50ปลาย50ปลาย
เขางามกว่าปีกายได้
บ่
นะ
หากว่าอีกนะ
แล้วปีกายอาบ่เห็น
แต่ว่าคันเราหาคันเอาแต่ที่มีพ่อรุ่นอยู่
เขารุ่นเนาะ80นี่เนาะ
คันว่าร้อยนี่มันจะเกิน
ไปบ่ได้เนาะอาศัยสอบหัวหา
อืม ประมาณ60จ้ะ80บ่ฮอดดอก
60น่ะตายโต
60นะมันเกินอยู่แล้ว
80นะครับบ่ได้กินเบียร์คัน มึงพัดลำอีเอื้อย มึงต้องลงมาประมาณ70อีเอื้อยมึงจังสิได้กิน
60ก็ได้ล้างหนึ่งเลย60ก็ตายตัวแล้ว
60น่ะได้อยู่เลย
ล้างหนึ่งก็ได้อยู่แล้ว
น่ะ ยังลูก ขี้ โอ้ย
เพราะว่า70ก็ได้แล้วเขานะ แต่คันว่าร้อยนะ มันเกิน
ว่าร้อยก็บ่ฮอด
บ่ฮอด
มันไกลเกิน
แต่คันว่า70นะได้
70 80นี่
เออ70 80
ขี้ดีบ่
คันว่าร้อยนี่มันก็ เกินอยู่คันมันได้ก็ดีนะแล้วคันมันได้ แต่มันก็
ผมเป็นไปได้นั้นแทบบ่มีเนาะ
เออมัน
แล้วพี่น้องจ้าพบกันใหม่คลิปหน้าเนาะขอเบิ่งผักส้มผักเป็นกำลังใจในเด้อ
70 80
งามกับบ่มี
หัว
น้อยทุ่มไปทั้งหัวเทียงนะเจ้านะ
เบ่งขี้กระดอกเดียแท้
ทำให้